สวัสดีครับเกบพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้จะชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พุทธศินแบบรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นพระที่มีพิมพ์สวยงามมากนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นตานะครับซึ่งเป็นพระชุดที่ผมนะครับทางครอบครัวเนี่ยได้ไปร่วมทําบุญนะครับที่มหาวิทยาลัยองคกรบารีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้มานะครับทาเหมือนกันครับผมและท่านถ้า อยากได้พระมาเป็นที่ระลึกนะครับก็ต้องไปทําบุญเหมือนกันนะครับแล้วก็ทําตรงที่นู่นเลยครับซึ่งต้องบอกว่านะครับพระนะครับถือว่าเป็นของที่ระลึกนะที่เราได้ร่วมทําบุญไปตอนนี้ต้องขอแจ้งข่าวนะครับสําหรับท่านที่ได้ทําบุญไปแล้วนะครับก็คือว่าขอฉันนะครับหรือรงพระทหารนะครับที่ต้องใช้ทุนสร้างทั้งหมดประมาณ8ล้านบาทนะครับตอนนี้กองทุนพระสมเด็จเนี่ยนะครับก็ บรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีขยายผลไปสู่การซื้อที่ดินนะครับทั้งหมดอีก5ไร่นะครับเพื่อทําอุทยานธรรมนะครับซึ่งนะครับอุทยานธรรมเนี่ยก็คือชื่ออุทยานธรรมสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรมรังสีนะครับแม้แต่โรงพยาบาลนะครับก็ใช้ชื่อเป็นสมเด็จพระจารย์โตพรมรังสีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทําบุญเนี่ยก็คือทําบุญตรงกับมหาวิทยาลัยกรรมศา่ารชวิทยาลัยเลยนะครับแล้วก็ ได้พระเป็นท่ลึกซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้คนที่รับทราบนะครับจะร่วมอนุโมทนานะครับผมเชื่อว่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ได้รับรู้ในเรื่องงานบุญครั้งใหญ่เนี่ยก็จะร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยนะครับและเป็นความปิติเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่นะครับเมื่อวันที่23มีนาคมพุทธศักราช2568 ที่ผ่านมานี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังอัญเชิญสังฆทานและร่วมพิธีวางศิาลาฤกษ์อาคารผลิตยาสมุนไพไทยณมหาวชิราลงกรบารีเทรวาราชวิทยาลัยกำแพงแสนจังหวัดนคนปรปฐมซึ่งเป็นโครงการสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนทางเลือก โดยความร่วมมือมูลนิธิมหาวิชียรลงกรบาลีเถราวาสราชวทิทยาลัยมูลนิธิตามรอยพระบาทศาสดามูลนิธิศรีธรรมราชามูลนิธิพลังบุญสมาคมรักแผนไทยพลังพุทธบริษัทอุปถัมภ์พระสงฆ์เถระและสัมมเนนนี่นะครับถือเป็นนะครับงานใหญ่และมีพิธีอันเป็นมงคลนะครับในการ วางศิลาเลิกนะครับการตอกไม้มงคลที่เสาเอกต่างๆนะครับต้องถือได้ว่านี้เป็นความร่วมมือของพุทธศาสนิกชนอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็วันนั้นเองนะครับก็จะมีการพาชมนะครับสถานที่ที่จะสร้างโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือกด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่นะครับก็จะครบเลยครับมีทั้งโรงเรียนนะครับที่สอนสมณเณนะครับสามภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาบาลีนะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลแพทย์แผนทางเลือกนะก็คือจะมีทั้งแพทย์แผนไทยแผนจีนอยู่หมดหรือจะมีมากกว่านี้เนี่ยนะครับไว้ผมไปสอบถามรายละเอียดจากท่านรองศาสตราจารย์ดรเวศอีกทีนึงนะครับแล้วก็มาชี้แจงทุกท่านนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับและขณะนี้เองนะครับในการที่ทำคลิปนะครับอาจารย์สุปชัยนะครับตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับเพราะว่า ต้องบอกทุกท่านว่าอย่างที่เราเคยคุยเรื่องการคลิเบีรเครื่องมือนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องมือที่นํามาใช้ในการสแกนต้องบอกว่า,อาของเราเองนะครับผมเองและทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุภาชัยอาจารย์ทอมมี่ก็ดีเนี่ยเราก็คือรายแรกนะครับที่นําเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรเซนนะครับในเทคโนโลยีด้านนี้เข้ามาใช้แล้วก็มีการปรับมีการพัฒนามีการ d e v วล o อนะครับเพื่อให้ใช้งานได้ แลวตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดที่ขยับสูงขึ้นไปนะครับคือเรามีพาร์ทเนอร์นะครับอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ต่างๆในแบรนด์ต่างประเทศที่เทคโนโลยีล้ำที่สุดก็คือเท sla เองเนี่ยก็มีประกอบรถที่จีนนะครับ iPhone ก็ดีโทรศัพท์ก็มีการผลิตและก็ประกอบที่จีนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ไปคุยเพื่อพัฒนาเครื่องลดอนาลิเซอร์ครับให้มีความถูกต้องแม่นยํา แล้วก็ตรวจได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ 打好ไม่เป打好都没到问题，有有是那三这个整ซึ่งตรงนี้แหละคือจุดสำคัญนะครับของการพัฒนาเครื่องมือมัน PdA standard นครับเราไม่ใช่ผู้ซื้อเครื่องมือนะไม่ใช่ว่าใครมีขายเราก็ซื้อมาเราก็มาใช้เพราะอะไรครับสิ่งที่เราพบก็คือว่าหากเราไม่ได้ทำมาตรฐาน ISO ในการตรวจสอบนะครับ บางทีเครื่องมือที่มีมาเราจะทราบได้อย่างไรว่าข้อมูลที่ตรวจเนี่ยนั่นคือใช่นั่นคือตรงมันก็ต้องมาทมํามาตรฐาน iso อีกรอบหนึ่งในเรื่องของกระบวนการทั้งหมดนะครับเพื่อควบคุมให้การตรวจสอบทั้งหมดนะครับมีคุณภาพจริงๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ส่งไปที่นู่นเพื่อพัฒนาเครื่องซึ่งเครื่องที่จะทำนะครับก็จะนะครับเป็นลายเส้นของเรานะครับร่วมกับพาร์ทเนอร์ด้วยนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าการพัฒนาระบบโปรแกร,รมที่ตรวจสอบโดยตรงเนี่ยโดยจะเป็นพระเครื่องพระผงหรือพระโลหะก็ดีนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะส่วนใหญ่ครับถ้าท่านซื้อเครื่องมาไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามนะครับทางผู้ผลิตจะไม่ปรับแก้ให้เพราะนะครับการตรวจเนี่ยที่ไม่ได้มีการสร้างระบบหรือซิสเต็มนะครับที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับบางทีผลที่ได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าในแต่ละการตรวจในแต่ละค่าครับมันมีความสําคัญครับบางทีท่านตรวจโลหะเนี่ยถามว่าค่าต่างๆที่ออกมาครับได้มีการวิเคราะห์ไหมนะครับซึ่งเราเนี่ยทำเราวิเคราะห์ตัวอย่างจํานวนมากและรอบนี้จา์สุขชัยก็ขนตัวอย่างไปที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับ mm hmm. เพื่อคุยกับโปรแกร,รมเมอร์และพาร์ทเนอร์ของเราพาร์ทเนอร์ hmm. คือบริษัทที่ mm hmm. ทําความร่วมมือก,กับเรานะครับในการที่จะร่วมกันพัฒนา เครื่องที่สามารถตรวจสอบกลุ่มที่เป็นภาะเครื่องพระโลหาร่วมกันนี่ครับทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบการเทียบกันเนี่ยมันจะต้องมีการทดสอบกระบวนการที่เยอะมากครับในส่วนของมาตรฐานและนี่คือสิ่งที่ PSA standard นะครับเราพัฒนาต่อไปอย่างที่ผมพูดครับว่าหลักการของเรานะครับคือเราจะต้องพัฒนาเครื่องด้วยตัวเองนะครับแล้วสร้างเป็นมาตรฐานขึ้นนะครับทำให้ได้มาตรฐานแล้วก็สร้างเป็นมาตรฐานเกิดขึ้น อันนี้นะครับคือความยากนะครับที่จะต้องทําเพราะลําพังแค่ซื้อเครื่องครับเหมือนเราซื้อรถนะครับเราจะซื้อโทรศัพท์มือถือเราก็ซื้อได้ครับแต่ว่าการที่จะมีฟังก์ชันเฉพาะการที่จะสามารถตรวจให้มันถูกต้องแล้วเหมาะสมกับของที่ใช้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่เราเดินหน้าเต็มที่นะครับส่วนเรื่องที่ประ,ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ ก็คือเรื่องของการประกวดพระนะครับเราได้มาตรฐาน ISO ในการประกวดด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยเลยจําเป็นจะต้องมีการตรวจรับรองพระก่อนนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์เราคือการอนุรักษ์นะครับการประกวดคือหนึ่งในการอนุรักษ์ทุกท่านได้เรียนรู้และการประกวดพระจะต้องผ่านมาตรฐานแล้วถึงจะประกวดได้นะครับในโลกนี้ไม่ว่าท่านจะประกวดใดๆก็ตามครับทุกอย่างจะมีเกณฑ์จะต้องผ่านเกณฑ์ก่อนจะประกวดได้ไม่มีครับส่งมาแล้ว ก็ถึงค่อยมาบอกว่าได้ 1, 2, 3, 4, 5เพราะว่าทุกอย่างครับนักกีฬาก็ตามครับท่านจะไปแข่งกีฬาเขาก็จะมีเกณฑ์มาเลยครับว่าเช่นน้ําหนักเท่านี้อายุเท่านี้หรือบางกติกาจะต้องเคยผ่านเหรียญรางวลัลหรืออยู่แลนด์กิ้งอันดับที่เท่าไหร่ในสนามที่เท่าไหร่ถึงจะแข่งได้เห็นไหมครับไม่ได้มีนะครับอยู่อยกเว้นโอเพนเข้าไปสมัครได้หรืจะเป็นโอเพนก็จะต้องมีเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ว่าจะเป็นรุ่นเป็นน้าหนักเห็นไหมครับและทั้งหมดมันจะต้องถูกรับรองกันต่อเนื่องอีกทีหนึ่งท่านเนี่ยที่เราทําประกวดเนี่ยครับท่านมั่นใจได้เลยว่าการที่มีมาตรฐาน ISO มารองรับเนี่ยในเรื่องของมาตรฐานการประกวดเนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งสําคัญที่สิ่งที่ท่านได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเครื่องยืนยันว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างในเมืองไทยผมก็ไม่ทราบเลยว่า นะครับจะมีคนที่เข้าใจหรือไม่นะครับแต่ในต่างประเทศในระดับที่เป็นสากลเข้าใจครับมันจะต้องเช็คก่อนครว่าจะประกวดได้ต้องมีอะไรครับท่านจะไปแข่งจะไปประกวดอะไรก็ตามมีหมดครับถ้าระดับเป็นสากลแม้กระทั่งคนประกวดสุนัขเนี่ยบางทียังต้องไล่ดูเพชรดีกีเลยนะครับหรือไล่ดูสายพันธุ์มายังไงตรวจแม้กระทั่งวัคซีนเคยผ่านครบหรือเปล่าเห็นไหมครับนี่แหละคือมาตรฐาน เพียงแต่ว่าแค่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ดึงสิ่งที่เป็นมาตรฐานสากลเข้ามาใช้นั้นคําว่ามาตรฐานสากลนะครับไม่ได้มีแค่เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นการมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาตรวจสอบต้องมาเทียบด้วยนั้นการทํามาตรฐานในคำว่าเราเอาตัวเราเนี่ยออกมาให้หน่วยงานรับรองมาตรฐานเนี่ยเขาตรวจสอบเราได้ว่าเราทําถูกต้องตามกระบวนการไหมใช่ถูกต้องไหมมีการเปรียบเทียบไหมนะครับท่านจะซื้ออุปกรณ์นะครับเปิด ธุรกิจยางรถยนต์แม้แต่เครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับเราจะรู้ไน้่ว่าตั้งแล้วมันเหมือนกันหมดมันนี้ต้องตั้งแล้วมันต้องไปเทียบกับตัวหลักอีกถูกไหมครับต่อให้ซื้อมาแพงแคาใดก็ตามเครื่องตั้งศูนย์รถยนต์เหมือนกันบางคนซื้อมาห้าแสนบางคนซื้อเครื่องมาสองล้านก็าอาจจะตั้งไม่ตรงทั้งสองราคาก็ได้หรืออาจจะตั้งตรงทั้งสองราคาก็ได้ทั้งหมดมันจะต้องมีกระบวนการมาตรฐานเข้ามาจับเข้ามาสอบเข้ามาเทียบ อันนี้คือหลักการเพราะนะครับสิ่งที่เราทำหรือพัฒนานี่อธิบายท่านได้ฟังนะครับว่ามันเลยจะต้องมีรายละเอียดต่างๆไปนี้นะครับมันไม่ได้ว่าเรามีเงินปุ๊บเราซื้อเครื่องมืออะไรมาก็ได้แล้วเราก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยถูกต้องทั้งหมดนะครับตราบใดก็ตามที่เรายังไม่ได้ทํามาตรฐานนะครับให้องค์กรที่เป็นมาตรฐานเข้ามาตรวจเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่สามารถระบุได้หรือผมอธิบายกลับกันนะครับ ถ้ามีโรงงานหนึ่งหรือบ้านหนึ่งผลิตยาครับแต่ว่าไม่ได้ผ่านมาตรฐานของอยเลยตามถามว่าท่านกล้าซื้อไหมบางท่านบอกอ,อาจจะบอกผมกล้าซื้อครับราคาถูกแล้วกล้าใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเห็นไหมครับเพราะว่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องมาควบคุมอีกทีหนึ่งโรงงานผลิตยาแม้ว่าโรงงานผลิตยานั้นจะบอกว่าเขาซื้อเครื่องมาแพงเครื่องทําได้ทุกอย่างแต่ตอบใดก็ต่างครับถ้าไม่มีกระบวนการมาตรฐานองค์กรที่ดูแลเข้ามาควบคุม การผลิตอาจจะผิดสูตรก็ได้อาจจะใช้สูตรที่ไม่อันตรายก็ได้เห็นไหมครับทั้งหมดนี้มันมีความสําคัญหมดเพราะ,ะนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามทําอะไรก็ได้ทําให้เป็นมาตรฐานนั่นหลายคนบางทีถึงสอบถามว่าทําไมตรงนี้ถึงต้องทาทาไมกระบวนการนี้ต้องมีทําไมอันนี้ราคาถึงสูงทั้งหมดมันมาจากการที่จะต้องทําในสิ่งที่เป็นมาตรฐานนะครับแล้วถ้าทําแล้วครับมันสามารถตอบได้ หน่วยงานเรานะพ s เอสเ a ชแอดาเราคุยได้กับชาวต่างชาติได้อย่างสบายๆครับเพราะว่ากระบวนการทั้งหมดครับเรามีการรับรองมาตรฐานเราอธิบายได้หมดเราอธิบายเกณฑ์ได้นะครับและอย่างปัจจุบันเนี่ยเราทําหลักสูตรด้วยนะครับในเรื่องของการดูภสพสเร็จซึ่งเดี๋ยวจะเปิดนะครับใกล้ๆนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเข้ามานะครับทั้งเรื่องของภาพยนตร์ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับแล้วก็เตรียมนะครับเดี๋ยวเราจะมี โครงการหนึ่งนะครับก็คือในการอบรมหลักสูตรนะครับพระที่เป็นเนื้อโลหะนะครับโดยเริ่มจากพักกริ่งปาวเลตนะครับจะมีหลักสูตรนะครับกําลังทำนะครับที่จะเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็จะเหมือนหลักสูตรพระสมเด็จนะครับก็คือรับรองนะครับในกระทรวงศึกษาธิการนะครับอยู่ในช่วงกาลังทำครับมีการหารือพูดคุยแล้วนะครับเพราะทั้งหมดนะครับบางทีเราไม่ได้แค่ว่าจะดูแค่ปรวติศาสตร์ครับผมเรียนทุกท่านทั้งหมดจะต้องดูไปถึงเรื่องกระบวนการผลิตการหลอมโลหะนะครับ ยิ่งโลหะเนี่ยยิ่งสําคัญตอนนี้มีประเด็นถกเถียงกันเยอะผมบอกเลยว่าง่ายมากนะครับถ้าเราศึกษาอย่างถูกต้องนะครับคนผลิตเหรียญโรงงานผลิตเหรียญโลหะโรงงานหลอมเยอะแยะนะครับแล้วก็ดูหลักการนะครับจากนั้นเนี่ยเรามีอุปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับในนี้ที่อยู่ในกระบวนการมาตรฐาน iso นะอันนี้ทําได้แน่นอนนะครับเตรียมรอสมัครเรียนได้เลยนะครับเตรียมรอได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับพระนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์แบบรัตนโกศิทร์ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็่อนจะไปชมนะครับผมฝากประชาสัมพันธ์นิดนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอธิบายนะครับของมูลที่พลังบุญนะครับตอนนี้เรามีกิจกรรมมากมายที่เราทำนะครับแล้วเราก็ต้องพูดง่ายครับสิ่งที่ต้องทำบุญไปครับอย่างเช่นพระชุดนี้นะครับก็คือทําบุญตรงไปเลยนะครับซึ่ง เงินทุกบาททุกสตางค์ครับไม่ได้ผ่านมูที่แต่ของมูลที่เองนะก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเงินการเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของมูลที่เองนะครับเรามีเหรียรุ่มเหมือนสมเด็จพิจารณ์โตคมลังศีนะครับถ้าท่านสนใจเดี๋ยวท่านดูในสิ่งที่ผมจะเปิดประชาสัมพันธ์ให้นะครับท่านก็สามารถที่จะนะครับร่วมสับสนได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมพากันครับนี่นะครับเป็นชุดที่ผมเองนะครับครอบครัวนะครับภรรยาไปทาบุญมานะครับก็ ได้จันทอมมี่ช่วยเลือกให้นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับองนี้นะครับเป็นพุทธศินนะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศินแบบรัตนโกศินนะครับดูยังไงครับก็คือเราเห็นได้ว่าพระนะครับมีลักษณะหูคนนะครับนะครับก็คือไม่ใช่หูยานนะครับใบหน้าเป็นลักษณะขลมะตูมเกศนะครับจะจรดซุ้มเอียงเล็กน้อยซุ้มนะครับเอียงเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างสมมาตรกรอบกระจกนะครับตรัส ตัดอยู่ในสัดส่วนกุฎิเลโชนะครับพระก็จะมีชายตีวรนะครับนะครับฐานเขียงนะครับจากใกล้เคียงกับพิมพ์สุโขทัยนะครับใกล้เคียงกับพิมพสุโขทัยหลังก็มีรอยปูไตประมาณหนึ่งนะครับผิวเนี่ยเป็นลักษณะเคลือบนะครับด้วยกลุ่มน้ําว่านนะครับน้ําอ้อยเคี้ยวแล้วก็มีการลงรักซึ่งเนื้อพระด้านในพระสมเด็จนะครับจะต้องเป็นสีขาวนะครับแม้ว่าผิวจะสีอะไรก็ตามนะครับอันนี้คือพิเศษแต่ถ้าเป็นพระใหม่นะครับ ผสมมายังไงก็จะได้อย่างนั้นนะครับอีกองหนึ่งนะครับเห็นไหมครับลักษณะหูนะครับเป็นลักษณะหูคนนะครับเนี่ยนี่นะครับก็คือเป็นหูปกติไม่ใช่หูยานนิดนึงนะครับนิดหนึ่งนะครับองค์พราจะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับซุ้มไม่สมมาตรแต่เกือบนะครับขากมุมอยู่ในสัดส่วนโคดยเลโชภเกตหรือรัสมีเปลนะครับเป็นลักษณะกรวยจรดซุ้มและจะเอียงเล็กน้อยครับคือการจัดมาตรฐาน PSA เราเนี่ยกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มพุทธศิลป์แบบ รัตนโกสินท์นะครับหลายคนบอกไม่คุ้นชื่อเลยนะครับไม่เป็นไรครับฐานเขียงบริเวณนี้จะตรงนะครับด้านนี้จะเฉียงคล้ายๆกับสุโขทัยนะครับนี่นะครับถ้าเป็นพิมพ์สุโขทัยมาดูเทียบกันนะครับเดี๋ยวผมเอาที่ชัดเลยดีกว่านะครับตรงนี้ก็ได้นะครับใบหน้านะครับจะออกเป็นวงรีนะครับแล้วจินเกตทะลุซ้มนะครับนี่คือทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็อาจจะมีหูซ้ายข้างหนึ่งนะครับซุ้มเหมือนกันครับไม่สมมาตรนะไม่สมมาตรฐานเขียงจะมีร่องรางน้ํานี่สุโขทัยนะครับอันนี้สุโขทัยกําแพงเพชรครับใบหน้าเสียมเกตทะลุแบบพาดซุ้มคือรูปปุ๊บนะครับจะนูนขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับทะลุแบบพาดซุ้มนะครับชุดนี้ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรงบาลีเทรวาทนะครับอกผายแต่ผอมีร่องสังคตินะครับ ฐานเขียงชัดเจนครับตรงมาเชิดขึ้นเฉียงลงครับแล้วก็มีร่องหลังน้ำเล็กน้อยนะครับท่าบวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา่งนี้ครับเดี๋ยวลองชมแบบกล้องกําลังสูงนะครับเพื่อดูอะไรต่างๆได้ดูดูพิมพ์ด้วยนะครับนะครับก็นี่เรามาดูนะครับผมจะชี้ให้เห็นเพื่อความชัดขึ้นนะครับก็คืออ่านี่นะครับใบหูใช่ไหมครับนี่เป็นลักษณะหูคน ใบหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นวงรีนะครับจะออกเป็นผลมะตูมนะครับเกือบจะกลมนะครับและเกตเช็นไหมครับเป็นลักษากวยจรดซุ้มนะครับก็จะเอียงนะครับบางองค์นี่คือจะเอียงไปแล้วก็หักกลับมาอ่นิดนึงด้วยนะครับแล้วก็นะครับจริงๆพระมีแข้งสันนะครับก็คือข้อเท้าซ้ายนะครับซุ้มตรงขึ้นมาหักมุมแบบสุโขทัยเลยนะครับถ้าใครดูบ่อยนะครับก็จะทราบว่าไม่เหมือนกันนะครับอ่านะครับอันนี้แข้งสันชัดเจนนะครับชายจีวร ดูยากนิดนึงนะครับส่วนฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงนะครับด้านนี้เฉียงเห็นไหมครับกว่ากระจกด้านนอกนะครับอันนี้เป็นสัดส่วนโคเดอร์เลโชลงมาแค่นี้นะครับผิวก็มีลักษณะผนังเป็นผิวแบบสังขยาครับาวนี้เดี๋ยวเราดูมวลสารนะครับด้วยกล้องกําลังสูงนะครับดูนะครับเห็นพระรัศมีเปรตพระเกวียนครับอันนี้แบบเขาเรียกคดกริบนะครับก็คือโค้งเอียงไปทางขวาเนี่ยแล้วขดกลับมานะครับ อันนี้คือคุณสมบัติที่มาตรฐาน P.S.A. สแตนดาร์ดเราเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มพระพุทธศิลป์แบบรัตนโกสินทร์นะครับแล้วนี่คือหูคนนะครับพระก็จะเห็นนะครับเมื่อมีอันนี้หินดินหยกเขียวนี่อยู่ด้านในนะครับใบหน้าก็นะครับก็จะมีส่วนต่างๆไนะม่ว่าจะเป็นผงวิเศษทั้ง5นะครับพระซุ้มกอกกำแพงเพชรเนี่ยมีนะครับบริเวณนี้ก็จะมีผงตะไบทองนะครับเป็นถ้าเรามองแบบนี้คือจะดูใหญ่เป็นก้อนฝังอยู่ข้างในนะครับส่วนผิวผนัง ผนังภายในซุ้มนะครับเป็นลักษณะผิวสังขยาสวยงามนะครับอันนี้คือธรรมชาตินะครับคือต้องบอกว่าพระชุดนี้นะครับโดยรวมสวยนะครับแต่อันนี้คือแล้วแต่ความชอบนะครับนี่นะครับผนังนะครับผนังที่อยู่ภายในซุ้มนะครับหลังองค์พระเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะผิวแบบสังขยาเลครับแล้วก็มีกลุ่มที่เราเรียกว่าแคลไซหรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่ผุดขึ้นมาจากผิวนี่ยครับถ้า เยอะหน่อยก็ขาวนะครับหรือบางทีเป็นลักษณะของผลึกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือธรรมชาติและความสวยงามนะครับค่อยดูต่อนะครับเนื้อองค์พระนะครับผิวเนี่ยก็คือค่อนข้างจะถ้าดูจากกล้องในผิวดูนุ่มนี้เราเจอกลุ่มที่เป็นโลหะนะครับที่เป็นแร่เหล็กด้วยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับดบริเวณนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้จะชัดหน่อยนะครับมักษณะมันเงาวาวนะครับอันอื่นก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับก็ถือว่านะครับรายละเอียดมูลสารเนี่ยมีครบนะครับเดี๋ยวลองทดสอบอย่างอื่นบ้างนะครับนี่นะครับทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าอันนี้มากกว่า4ี่พัน้าร้อยเกานะครับหลายอันที่เราทำมือ4ี่พันแปดร้อยนะครับดูตัวอย่างนะครับเพราะเนี่ยนะครับไม่ได้ว่าแม่เหล็กทั่วไปก็จะได้มันก็เลยกลายเป็นเบางเนี่ยนะครับล้ม ก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนเนี่ยเอาแม่เหล็กทั่วๆไปผมเคยทดสอบให้ดูนะครับต่ออย่างเยอะนะครับกลับไปดูคลิปนะครับต่อ20ก้อนนะครับกลายเป็นว่าค่าลดลงครับนี่นะครับตัวอย่างนะครับก็คือก็คือได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแม่เหล็กทั่วไปนะครับอันนี้คือดูดไม่ติดเลยนะเพราะว่าเนี่ยนะบยกเก้าอี้5กิโลนะครับยกขึ้นลงขึ้นลงแบบสบายมากนะครับแต่ว่าพะสมเด็จแค่พอล้มเพื่อเนี่ยท่านจะเอาไปใช้ ที่เป็นแม่เหล็กทั่วไปแล้วมาเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้นะครับนะครับก็งานที่เป็นงานบุญนะครับอันนี้ก็ยังถือว่าทุกท่านยังมีโอกาสนะพระยังพอมีอยู่นะครับเพราะว่าที่มหาวิเชียรกรบารีเถรวาทนะครับคนมาแน่นทุกวันนะครับมาแน่นทุกวันแล้วก็พระก็หมดไปทุกวันทุกวันนะครับขนาดผมเองนะครับครอบครัวผมเองยังต้องไปทําบุญนะครับ ขอติดมือไว้บ้างนะครับขอติดมือกันไว้บ้างนะครับแล้วก็ที่สําคัญนะครับเราวันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้เรื่องทําบุญนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องเครื่องนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรออาจารย์สุชัยกลับจากเ่ยงไฮนะครับก็เครื่องตัวล่าสุดของเราเนี่ยนะครับจะตอบโจทย์อีกเยอะมากนะครับพาผงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าพาโลหะนะครับจะไปถึงที่สุดเลยนะครับและเดี๋ยวท่านคอยรอนะครับมาตรฐานที่เป็นเรื่องพาโลหะนะครับส่วนเรื่อง งานประวดนะครับงานประวดก็จะมีปลายเดือนเมษานะครับเราเปลี่ยนสถานที่นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้มีผมมีถ่ายภาพยนตร์ด้วยนะครับในเรื่องศิลปะชาติไทยนะซึ่งจะทําการนะครับเผยแพร่นะครับที่สถานีกองทัพบกช่อง5นะครับหรือททบ5นะครับก็เราก็จะไปจัดงานที่นู่นนะครับในเรื่องประวดพระแล้วก็เดี๋ยวจะมีการมันต้องทําหลายอย่างนะครับในเรื่องของการออกบูธ ที่ให้ความรู้และสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะครับเพราะนั้นจะเป็นงานใหญ่นะครับแล้วก็จะได้ดูภาพยนตร์ซีรีส์สารคดีไปด้วยกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าพิเศษจริงๆเป็นก้าวที่สําคัญนะครับของคนที่อันดุรักษ์เรื่องราวของพระสมเด็จนะครับแล้วก็พระเครื่องอื่นๆอีกด้วยนะครับของประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ฝากท่านอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือในส่วนของนะครับมูทิพังบุญนะครับก็ฝาก ไว้ทุกท่านนะครับช่วยนะครับใครสนใจนะครับที่คิดว่ามูลิธิทาดีนะครับเราก็ทํากิจกรรมเยอะนะครับตั้งทุกปีนะปีแล้วเราก็มีกระถินใหญ่นะครับที่วัดกลางของขอยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีทั้งสร้างเจดีนะครับถวายที่ดินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าท่านใดเห็นว่ามูลที่พลังบุญมโอเคมีกิจกรรมที่ดีนะครับและอยากสับสนทนะครับก็สามารถนะครับ ติดต่อร่วมสับสูนได้นะครับก็จะมีของที่ลึกก็เป็นเหรียญน,นะครับสมเด็จรูปเหมือนสมเด็จพระจันโตนะเรียกเหรียญขัวโตก็ได้ครับเหรียญรูปเหมือนสมเด็จพระจันตรโตพลบมลังสีที่มีความสวยงามมากสวยที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเหรียญน,นี้นะครับสร้างโดยการปั้นจากรูปถ่ายที่เป็นรูปเหมือนของเจ็จพิจา,ารโตพลบมลังสีครับจากนั้นแก่แม่พิมพ์แล้วนําไปขึ้นรูปนะครับกดพิมพ์ออกมาเป็นรูปเหมือนที่มีความสวยงามมีมิติที่สมจริง นะครับเห็นแล้วเกิดความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธายอย่างเป็นธรรมชาติโดยเหรียญทั้งหมดนี้นะครับเป็นรุ่นอมาตะธรรมมีการผ่านพิธีพุทธาพิเศษแล้วนะครับที่วรัรคัรโคสิตารามในวาระที่1น,นะครับจากนั้นการพิธีพุทธาพิเศษในวาระที่สองก็มีพิธีพุทธาพิเศษที่มีคณอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับที่ร่วมพิธีด้วยนะครับโดยเหรียญอมาตะธรรมรุ่นนี้นะครับ สร้างโดยมูลที่พลังบุญเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของมูลที่พลังบุญในการทํางานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทําเรื่องของสาธารณประโยชน์ทําในเรื่องของส่งเสริมกิจกรรมทางพุทธศาสนานะครับหากผู้ใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับหรือคิวรโค้ดดังกล่าวนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ครับ ็นรุ่นอมตะธรรมนะครับด้านหลังก็จะมีพระคาถานะครับที่เป็นพระคาถาที่เรียกว่าพระคาถาที่การไปทุกที่ของพุทธาชกชนจะพูดถึงบ er. ทนี้นะครับเยธรรมมาเหตุปปภาเตสังเหตุตุงตถาคตโตเตสันจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนทาเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตได้แสดงเหตุแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นไว้แล้วพระมหาสมณะทรงสอนอย่างนี้นะครับ เป็นประโยคที่พระาัชินะครับรวบรวมใจความอริยสัจสีทั้งหมดที่พระสมัมมาพุทธเจ้าสอนนะครับถ่ายทอดให้กับภาษารีบุตรจึงทําให้นะครับเกิดอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายนะครับคาถาบทนี้ครับแล้วก็นํามาอีกมากมายนะครับที่เป็นเพื่อนที่อยู่ในสํานักเดียวกับภาษารีบุตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นคาถาบทที่สมเด็จพระจันโตท่านให้ความสําคัญด้วยนะครับในคาถาบทนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ